พ่อสิไปหน้างายบ่นี่
ไปเดี๋ยวนี้แหล้ว แต่งห่อข้าวให้แหน่เด้อ
โอ้ย ไปเฮ็ดเอาเด้อเฒ่า บ่ได้เฮ็ดซอยมื้อนี้ข่อยก็สิยากจักว่าสิซักผ้าเทิงสิถูเรือนถูหยัง คันเจ้าเมียเจ้าก็เซาเข้าห่มเด้อเจ้าจะบ่ต้องไปเกี่ยวดอกข่อยบ่ได้ไปนำเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้าบ่ต้องเกี่ยวเด้อเฒ่า
แล้วก็สิไปเฮ็ดผู้เดียวดอกทางนานั่น
อืม ข่อยก็ยากยากมื้อนี้จักข่อยสิเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวข่อยไปแต่งแนวกินมาให้ เอาเฒ่านี่ ว่าบ่ซ้ำนี่ อิหยังข่อยก็แต่งให้เจ้าเบิดแล้ว ครบไป
พอแล้วละ
ขนมก็มีเด้อขนมข่อยก็เอาให้เจ้าเอา
อืม
คุณ บักแตงบักอีหยังก็มีซุแนวซุอย่าง ไปเฒ่าไปเอา
ว่าละกินผู้เดียวหนึ่ง
เอาเอาถือเอา ไปใส่รถผุนเจ้าข่อยยากกว่ากะสิ ไปกวาดเฮียนกันซักผ้าแล้วเอา เสี่ยว หมอ ไปแล้วไปแล้ว มาเลยเด้อมื้อนี้เด้อสวนอีแหล่มานำเด้อสวนอีแหล่มานำมื้อวานนี่อู้ยผู้เสียหลายคักบ่ได้ มื้อนี้เฮาสิแก้มือขึ้นพวกโตต้องมาให้ได้เด้อสวนอีแหล่มานำ <laughs> โอเคโอเคมาเด้อมาเด้อ